สวัสดีครับผมยูโรครับผมมาแล้วครับ Have a nice day พี่เข้มคะ ชาย เหมี่ยงเชียงใหม่ วันนี้ไม่ถ่ายละครหรอคะ ไม่วันนี้ไม่มีครับวันนี้มีไลฟ์ ไลฟ์สด ตอนเย็นครับ อย่าลืมไปรอดูกันนะครับ <coughs> ก็คน คนมันอยากเจอ ก็เลยมาเฝ้ารอตามคำขอ ของหัวใจ สวัสดีพี่แชมป์ครับ มีมาแต่ตัว แค่ตัวละ หัวใจและดอกไม้ เก็บมาให้เธอ แต่คนมันบ้านไกล กว่าจะได้พบเจอ ก็ดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลยดูเช้าเช้า ลง ไป ฉันดอกไม้มันฉันรักเธอ ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ก็ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ ไม่มีร้างลา ที่มือมีดอกไม้ ที่ใจมีรักจริงยิ่งกว่าใคร ให้เธอ ไม่เคยจะให้ใคร เก็บมันเอาไว้เลยฉันดอกไม้ ทั้งหัวใจ แต่คนมันบ้านไกล กว่าจะได้พบเจอ กว่าดอกไม้จะถึงมือเธอ ก็เลยดูเช้าเช้า ลงไป ฉันดอกไม้มันฉันรักเธอ ต่อให้ตะวันลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ก็ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป ก็ไม่สำคัญ ต่อให้ตะวัน ลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันรักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ เมื่อไรก็รักเธอ คิดถึงครับ เสียงหลบคือดีแต่ไม่ร้องจะดีกว่า ปรบมือหน่อยค่ะ โอ้โห เสียงแหบกันเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ วี หิวข้าวหรือเปล่าคะ หิวข้าว ถ้ากินข้าว จะอิ่มท้อง แต่ถ้ากินเข้ม จะอิ่มใจ อุ้ย พี่บิวมา โอ้โห ขอเพลงสำหรับแม่บิวหนึ่งเพลงค่ะ มันออกอากาศไม่ได้สิครับ ฮัก อะไรนะ ดอพอลอดอ อยากอิ่มใจอา อยากอิ่มใจอาค่ะ ชอบที่เธอเป็นเธอ มันร้องยังไงครับ ศูนย์ชั้นศูนย์แม่หญิง สวัสดีครับคนหล่อคนหล่ออืมหล่อ สวัสดีครับพี่แอลครับ กินเข้มอิ่มใจ อืม มีคนเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอน่ารัก ว่าเธอสวยเกินใครทั้งหมดเลย ช่างถูกใจ ช่างถูกใจฉันเหลือเกิน เธอช่างน่ามอง มองได้ไหมบ้านอยู่แห่งหน หนแห่งใด หรือว่าเจ้าเป็นดาวจากเมืองเหนือ หรืออีลาคำแพงแดนอีสาน คนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงว่าชอบ เธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหม ถ้าถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่ง หนึ่ง ได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่าน ไปสนคนอื่น เพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอ เป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเธอเอ๋ยเจ้าเอ๋ย รักจริงๆล่ะเอ๋ย จะอู้จะอีจะเว้าเช่นใด ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮอ ต้องพูดพันพรือว่าจึง ว่าเธอจึงเข้าใจ ขอถามตรงตรงว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ <coughs> ครับ เออ <coughs> ชอบจริงๆเธอเอ๋ย รักจริงๆสาว เราจะร้องอีก สองเพลงนะครับ กินข้าวยังคะกินแล้วครับ อยากให้เข้มแต่งเพลง หลายเพลง แล้วร้องให้ฟัง นะคะ สาวงามเมืองเหนือสาวงามเมืองสาวงามเมืองเหนือเหรอครับชื่อเพลงเหรอครับ งามเมืองเหนือ ไม่มี <laughs> ไม่มีนะครับ ไม่มีสาวงามเมืองเหนือนะครับ สวัสดีครับ จิบน้ำหน่อยไหม ไปสอนก่อนเสียดายจัง ขอให้เป็นวันที่ดีครับคุณครู เธอคิดไปเอง <coughs> เธอคิดไปเอง เพลงของ หินเหล็กไฟอะครับ คิดไปเอง ร้องยังไงล่ะเนี่ย เออเราไม่เราไม่เป็นครับ เราจะส่งกันด้วยเพลงนี้ครับ เสียงตาหน่อย ของไออีท <coughs> ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบ่ดีแท้นอ โอ้ยเนาะบ่เกรงใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มให้คอยเสยแม่ ระวังไว้แน่ผู้บ่าวเจ้าฮู้สิดูบ่จืด ว่าคอยก็นั่งรินดีกรีฟรีสไตล์ ห้ามใจบ่ให้เคลิ้มไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของข้อยอีหลีละเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย ข้อย บ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกะว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง <coughs> เด้อครับ แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเรา <coughs> มันยังเช้าอยู่อะ ออกมาจิบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาล <coughs> น้ำต้องเข้าก่อน เอาน้ำไหม เอาครับ วันนี้ไม่ว่างครับพี่ต๋อง เดี๋ยวออกไปทำธุระแล้วครับ มีไปอัดเสียงแล้วก็ มีไลฟ์สดครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ